Dance like there's no tomorrow.
สวัสดีครับผม ouandius นะครับ อยู่กับ Doodle God Blitz เหมือนเดิม วันนี้เราไปต่อ Puzzle อันต่อไปก็คือ Easter Bunny นั่นเอง หาอะไรเอ่ย หาไข่ Easter โอ้น้อยอ่ะ โอ้ยตอนแรกนึกว่าต้องต้องหาไข่มันมีไข่มาให้เลยว่ะ ไข่กับอะไรล่ะ เฮ้ย โอ้
I'll keep an eye on you.
โห สามสามเลยเหรอ ง่ายไปเปล่า เอากลาสอ่ะ
Very nice indeed.
เป็นเป็นลัง ลัง โอ้โห มันจะมีอะไรได้เนี่ย มันบังคับเลย เอาเสร็จแล้ววะ
Oh, wondrous day.
เฮ้ย นาทีเดียว <laughs> ไม่ถึงนาทีด้วย โอเค เหมือนมันเป็นแบบ มันบังคับเลยอะ <laughs> โอเคก็ Easter Egg Easter Bunny ก็จบเพียงเท่านี้ ก็เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วย สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ